เดี๋ยวมีซากรถจอดฝาง ก็ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดไอ้ แค่ล้อหลุดและชนรถแดงอีกทีหนึ่งอุ้ย สวัสดีวัยรุ่นสามกีบทุกคนครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง FeelingRock หนึ่งเก้าหนึ่งฮะกับเกม BeamNG.drive ครับผม part นี้ครับผมมาชดเชยก็ขาย part ที่หกสิบห้านะครับผมต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับผมว่า part ที่หกสิบห้านั้นการขับข้ามหลุมยักษ์ใช่ไหมฮะหลายคนอาจจะรู้สึกดูแล้วหงุดหงิดรำคาญใจก็ต้องขออภัยด้วยครับที่ว่าทำไมผมต้องถึงต้องชะลอชะลอรถตำรวจนะฮะจริงๆแล้วหลุมใหญ่ขนาดนั้นนะฮะต่อให้ขับแค่ไหนแรงแค่ไหนมันก็ไม่มีทางผ่านนะครับเพราะว่าผมได้ลองขับมาแล้วนะฮะและประเด็นคือหลายคนอาจจะถามว่าทำไมถึงต้องรอรถตำรวจนะเพราะว่าผมอยากให้ทุกคนเห็นฉากที่รถตำรวจอ่ะมันพังเหมือนกันนะครับเลยอาจจะต้องชะลอนะฮะหลายคนอาจจะหงุดหงิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแต่ part นี้ครับผมผมจะขับข้ามหลุมยักษ์เหมือนกันนะแต่ครั้งนี้คือเพิ่มเติมคือมีน้ำเข้ามาเกี่ยวนะฮะครั้งนี้ตกลงไปคือตกลงในน้ำเลยนะฮะและความเร็วนะฮะซึ่งเอาจริงถ้ารถเร็วมากๆก็มีโอกาสที่จะขับผ่านได้เหมือนกันนะฮะเพราะหลุมนี้ไม่ได้กว้างซะจนแบบเวอร์วังเหมือนเมื่อ part เหมือนเมื่อ part หกสิบห้านะครับหลุมยักษ์เอาละผู้ชมฮะเดี๋ยวมาดูกันบ้างครับว่ามีรถคันไหนผ่านไปได้บ้างนะครับสำหรับ อ่าเกม BeamNG.drive part นี้นะครับผมและดูนะฮะท่านผู้ชมฮะแต่ละคันคือผมต้องบอกเลยว่าเตรียมมาทีละหกคันเป็นเซตๆเอารถแรงๆจี๊ดๆมาทั้งนั้นเลยนะฮะก่อนจะไปรับชมครับฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันก่อนที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ต้องไม่ลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดการรับเตือนคลิปใหม่ๆในครั้งหน้าและถ้าว่าคลิปหน้าอยากดูอะไรให้ผมทำอะไร BeamNG.drive ก็คอมเมนต์มาได้ฮะถ้าติด top comment เมื่อไหร่และมันทำได้ในเกม BeamNG.drive ผมจะมาทำให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับผมเดี๋ยวรอบนี้ครับผมขอแลมโบกินี่ก่อนนะฮะผมจะไล่ไปทีละคันทีละคันทีละคันแล้วก็ไปพร้อมกันให้หมดหกคันรวดนะฮะอ่าท่านผู้ชมมาดูคันไหนผ่านไปได้บ้างนะฮะคราวนี้จะไม่ชะลอแล้วนะฮะเพราะทางตรงมาก ไปกันเลยฮะ ขอแลมโบก่อนนะฮะคันแรก จี๊ดจี๊ดไปเลยฮะ ไปจ้าซัดยาวๆ เอาละฮะขอแบบไม่ slow motion ก่อนฮะคันแรกคันต่อไปค่อย slow motion โอเคฮะแลมโบครับความเร็วสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผ่านรู้ไหมปุ๊บโอ้ ภาพตัดฮะ ความเร็วสามร้อยของของแลมโบกินี่ก็ไม่รอดนะฮะ รอบนี้ จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า นะฮะมาดูกันครับรอดไม่รอด เสียงมันพอเนาะ โอ้โห ไปฮะความเร็วสองร้อยฮะแต่รอบนี้ขอ slow motion นะฮะมาดูกันจะรอดไม่รอด จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า ความเร็วน่าจะถึงสามร้อยหรือเปล่า ใส่แบบไม่ยั้งนะ สองร้อยเก้าสิบละ เออ อ้าว รอดเว้ย เออเออ เฮ้ยแปลกไหมอะเมื่อกี้ความเร็วสามร้อยนะฮะแลมโบไม่รอดนะครับเมื่อกี้ จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า ความเร็วประมาณสองร้อยเก้าสิบแต่ขับรอดออกมาได้นะฮะขับแบบ หนีออกมาได้นะฮะเออถือว่าแปลกฮะนี่ฮะรถรองแชมป์เราฮะน้องแดกสายซิ่งทางตรงบอกเลยว่างานนี้กระชากแบบว่า โอ้โห ต้องไล่เครื่องก่อนฮะผมจะเหนื่อยไหมถ้าผมกดปุ๊บมันมันจะ มันจะหน้าตรงนี้แล้วมันจะเลี้ยวไม่ได้ฮะโอเคต้องค่อยๆไล่ฮะ เอาละฮะ โอ้โห ความเร็วห้าร้อยกว่าเว้ย เอาจริงนะผมเป็นโอ้ อ้าวรอดเฉยเออเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้าข้างหน้าก็เอาวิ โอ้โห รอดหลุมแต่ไม่รอดทางข้างหน้านะฮะ เออ ยับเยินฮะ เอาละฮะรถบรรทุกสายติดโทโบนะฮะ เป็นรถบรรทุกที่ค่อนข้างหนักแต่ไม่โทโบก็ไปเร็วได้ฮะ ไปแล้วจ้า อันนี้อยากดู slow motion ไหมคันใหญ่ ไม่ต้อง slow หรอกเนาะไปเลยเนาะห้าร้อยกว่าฮะความเร็ว โคตรแรงอะเฮ้ยเสียง เดี๋ยวเสียงนี่คืออะไรโทโบระเบิดเหรอ เฮ้ย ท่านผู้ชมว่ามันเสียงอะไรอะ เดี๋ยวโทโบจมน้ำนะ <laughs> อย่างเร็วฮะข้ามได้สบายครับผม ต่อไปฮะเป็นรถ speed boost ฮะ โอเคฮะรถคันนี้ต้องบอกเลยว่าแรงเหมือนกันนะครับแต่ยังไม่อยากกดตอนนี้ครับเดี๋ยวคุมไม่ได้ ขอให้เรียนสักพักหนึ่งค่อยกดฮะไปฮะ เอาละ โอ้โหสี่ร้อย รถสายวะรถสาย โอ้ ข้ามได้ครับแต่ความจริงคือโดนเฉาะ เออเลย มาฮะรอบนี้ขอเป็นเทสลาไซเบอร์ทรัคครับ โอ้รถคันนี้อึดนะถามว่าข้ามได้ไหมผมว่ามันน่าจะข้ามไม่ได้ฮะน่าจะชนเลยแหละ อืมแต่มันจะชนยังไงเนี่ยสิ ไปนะฮะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันรอดไม่รอดนะครับ โอ้ความเร็วถือว่ากระจอกไปเลยครับถ้าเทียบกับคันอื่นๆนะฮะ คือกระจอกไปเลยฮะ โอ้ โอ้โหความเร็วสองร้อย จะรอดปะเนาะ ติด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  เอ้ย แค่ยางแตกครับผม เออเสียบเข้าจังๆกับ เขาเรียกกำแพงหินเหรอเนี่ยเหนียวมากเลยนะ <laughs> ไม่พังด้วยแต่รถพังนะเสียบเข้าซะลึกเชียว เดี๋ยวรอบนี้ครับผมขอให้ไปพร้อมกันให้หมดนะฮะเดี๋ยวผมจะใช้ drag ในการนำทางแล้วกันนะครับ อ่ะ อ่ะ ข้างหลังมันมั่วมากฮะปล่อยมันฮะข้างหลังกำลังมั่วกันอยู่เมื่อกี้ผมปล่อยคำสั่ง เอ ไอ มันก็จะมีหลอนๆกันบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติ เอาละฮะ เอาละปุ๊บอ่า ผ่านอยู่คันเดียวฮะโอ้โห ย้ำฮะ ดูของคนอื่นบ้างฮะ มาละมาละ ดูการรอดไม่รอดนะอันนี้แลมโบเหรอ เบรกเฉยผมไม่ได้คุมนะครับ ผมไม่ได้คุมนะกำลังตั้งใจดูมันมันชะลอเหมือนมันรู้งานอ่ะเห็นหลุมปุ๊บมันเบรกแล้วก็ลงไป ผมว่าน่าจะต่างคนต่างเบรกครับ ไปลงน้ำไปปุ๋ง <laughs> ปุ๋ง <laughs> เหมือนที่จอดครับลงน้ำไปที่เรียบร้อยฮะ โอ้โหหลุมลึกด้วยนะเนี่ย โอ้โหท่านผู้ชมฮะ ลึกนะครับ มีรถหลงมาคันหนึ่งนะผู้ชมเป็นของ เอ ไอ อ่า อันนี้อันนี้มันหล่อนนะเนี่ย มันหล่อนแล้วฮะ แมว มองภาพยนตร์ใส่เทอร์โบมันด้วยฮะ เพื่อความเร็ว เพื่อความเร็วอะ เอ ไอ ขับดีเหมือนกันนะขับนิ่งนะเนี่ย วิวอุ้ย เละไปฮะ ยับเยิน รอบนี้ฮะบอกเลยว่าต้องเจอพี่บิ๊กใหญ่ก่อนนะครับรถยักษ์ตามด้วยแมคลาเรนสีน้ำเงินเร็วที่สุดในเกมนะฮะเป็นรถที่แรงมากแชมป์ของเราเลยรถเมล์ส่งนักเรียนติดโทโบนะฮะตามด้วยรถกวาดนะฮะผมแหมไม่ใช่รถกวาดถนนนะกวาดรถด้วยกันนะนะชนแบบเละเทะแน่นอนนะครับคันนี้ติดโทโบด้วย แล้วก็ตามด้วย เอฟ วัน นะครับผม แล้วก็มอเตอร์ไซค์ วาย แซด เอฟ อาร์ สาม ใช่ป่าว อาร์ สาม ป่าวะอ๋อพูดผิดนะ วาย แซด เอฟ อาร์ หก นะครับผม อาร์ หก มาขอประเดิมด้วยรถพี่ใหญ่ก่อนเราก่อนเลยฮะบอกเลยว่าคันนี้เห็นใหญ่ๆอย่างนี้แม่งโคตรซิ่งเลยนะ ซิ่งมากๆถ้ามีสนามให้เขาดิผมบอกเลยว่าวิ่งได้ยาวฮะคันนี้ ไปฮะ โอ้โห ไปแบบไม่ต้องคิดอะไรฮะ ดูนะครับว่าเขาจะข้ามมันยังไง วิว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  ไปแล้วฮะ วิดหลุมใหญ่ๆไปสามร้อยฮะ อ้าวฉลุยเว้ยแค่มีรอยโยกนิดหน่อยฮะ เอียกเอา <laughs> ลอดหลุมแต่เลี้ยวไม่ออกครับมันเป็นทางโค้งพอดี โอ้โห ถือว่าคันนี้ขับผ่านสบายฮะโอ้โหผมไม่ได้ขับนานมากเลยฮะแม็กลาเรน ตัวที่แรงที่สุด ทำไมมันดูอืดๆไปวะ หรือผมคิดเองวะ เอ๊ะทำไมความเร็วมันบูนขึ้นช้าจัง ไม่ได้เล่นนานในอืดขนาดนี้เลยเหรอเพื่อน เอ๊ะแต่รถมันยังเบาๆอยู่ฮะ โอ้โหโอ้โหเร็วฮะเร็วฮะ ความเร็วมาแล้วฮะ หกร้อยแน่นอนนะ อ๋อเอา อ๋อ ผมรู้แล้วนะผู้ชมนะมันถึงช้าเมื่อกี้ผมกดสโลว์อยู่ปะเถอะ อืม บอกเลยว่าคันนี้นะฮะถ้าไม่กด slow motion อ้าวเฮ้ยมีดินไหลเว้ย <laughs> ถ้าไม่กด slow motion ขับไม่ได้ฮะมันเร็วมากในทางแคบแบบนี้อันตรายฮะเพราะฉะนั้นตาแรกที่ slow motion นะถูกแล้วท่านผู้ชมได้เห็นภาพที่ชัด บอกเลยว่าถ้าไม่ slow motion เป็นอย่างนี้ฮะ control ยากมาก มาครับผมท่านผู้ชมตานี้ถึงรถติดโทโบเป็นของรถรับส่งนักเรียนกันบ้างฮะมาดูกันครับว่ามันจะซิ่งฝ่าหลุมใหญ่ไปได้หรือเปล่า ไปฮะใส่กันเลยฮะโทโบความเร็วตอนนี้ค่อยๆขึ้นนะ โอ้บอกเลยว่าส่งนักเรียนทีนักเรียนมีกรี๊ดนะฮะ <laughs> โอ้โอ้โหเครื่องระเบิดไปเรียบร้อยเลยฮะดังปุ้งไปแล้ว เรียบร้อยฮะเรียบร้อยฮะเรียบร้อยฮะอ๋อ <laughs> ขอใหม่ได้ไหม error เลย มันฉลับหลุดทางฮะกี้มันฉลับหลุดทางไปนิดนึงฮะท่านผู้ชมฮะ ก็รถดูจากทรงแล้วค่อนข้างที่จะเร็วนะฮะอันนี้ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าเร็วมากนะฮะเร็วจน control ไม่อยู่เลยเมื่อกี้ เอาละ ไม่ต้องกดอะไรแล้วฮะเครื่องพังแล้วฮะจะข้ามหลุมด้วยความเร็วสูงนะ ฟิวข้ามได้ครับผมแต่ก็ต้องหยุดกับตรงนี้ครับผมโอ้โหชนรถยักษ์กระเด็นเลยเมื่อกี้เออลงน้ำไปนอนแช่ออนเซ็นหนึ่งชั่วโมง ตามด้วยรถสายป่านะ บอกเลยว่าคันนี้จี๊ดของจริงฮะใครอยู่ตรงไหนปาดหมด ไปแล้วฮะแต่ยังดีฮะผมไม่อยากเอาคันหนึ่งมานะฮะที่ว่ามันไม่มีที่กำบังข้างหน้าไม่งั้นมันเร็วมากเร็วจน control ไม่ได้นะอย่างเงี้ยเร็วแต่ยัง control ได้นะครับผม โอ้สี่ร้อยกว่าเหรอ ห้าร้อยวู้สบายสบายครับข้างหน้าข้างหน้า มองไม่ทันโอ้โหชนขอบนี่ก็กระเด็นลงไปฮะแต่ข้ามหลุมได้ถือว่าผ่านนะครับผมแต่สภาพไม่น่าผ่านเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ เอฟ วัน มีโทโบด้วยเหรอวะ เดี๋ยว เกมบั๊กวะเนี่ยมีโทโบด้วยเหรอ เอฟ วัน จัตโต้มาจากไหนวะ ไปฮะความเร็วต้องสามร้อย เอาละฮะ สามร้อยแล้วครับคันนี้รู้สึกตันที่สามร้อย สามร้อยกว่านะฮะ โอ้ยไม่ผ่านนะเป็นคันแรกครับผมที่ตกลงไปข้างล่าง แบบงงๆฮะ โอ้โห เอาละฮะได้เวลาของ วาย แซด เอฟ อาร์ หก เราแล้วนะฮะ มอเตอร์ไซค์สุดซิ่งนะฮะที่วิ่งได้ทุกทาง ยกเว้นทางขรุขระนะฮะ เอาละฮะโอ้โหเป็นไง ของสวยนะของสวยอยู่ไม่อยากแรงมากครับคันนี้ต้องบอกว่าอาจจะต้องมีชะลอบ้างบางจังหวะครับเพราะว่าถ้าเร็วมากเครื่องจะปัดนะฮะ มอเตอร์ไซค์จะปัดเลยฮะเห็นไหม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 ฮะเห็นไหมฮะนี่คือเหตุผลที่ผมว่าทำไมบางครั้งต้องเบาเครื่องนะครับเอาใหม่นะครับผม อาจจะเร็วมากไม่ได้นะฮะต้องค่อยๆประคองเครื่องไป โอเค เอาความเร็วสักร้อยร้อยกว่าน่าจะดีนะฮะ โอ้ยจะหลุดถนนอยู่เลยเลยเว้ย โอ้โหถนนมันสั่นนะ โอ้ถนนมันสั่นนะ โอ้ แล้วก็ค่อยๆถึงทางแล้วเดี๋ยวค่อยกดหมดแม็กฮะ โอ้โหถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ฟิว ป๊อกโอ้ยภาพสั่นไหวกันเลยทีเดียวเชียว โอ้โห มอเตอร์ไซค์ ยับแบบช้าๆครับส่วนคนก็ลงไปนอนกองกับพื้นเป็นที่เรียบร้อยครับผม โอ้โหมันเท่เหลือหลายเว้ย เออ <laughs> นอนท่าขับมอเตอร์ไซค์ไปเลยลูก สภาพมอเตอร์ไซค์ก็ตามที่เห็นนะ ยับเยิน อ่ะฮะรอบนี้เดี๋ยวปล่อยให้ไปไปพร้อมกันให้หมดนะฮะแต่ผมต้องใช้คำสั่งให้มันจับผมนะฮะ โอเคจะได้มารุมจับผมนะฮะแต่ตอนนี้เดี๋ยวก็คงน่าจะวิ่งมากันเต็มละ ไปฮะ โอ้ไปก่อนเลยฮะ ผมขอไปก่อนแล้วกันนะฮะ โอ้ เดี๋ยวมีคันหลังตามมาทันเหรอโอ้ไม่ใช่ฮะ ตกใจดิสิโอ้โหผ่านสบายฮะตรงนี้ แต่ลำบากตรงนู้นนะ โอ้แม็กลาเรนชนไปแล้วฮะ แค่ขับล่อเฉยๆนะครับเมื่อกี้ คันใหญ่ไปนู่นละ อ่าไม่มีใครขับมาเลยเหรอ ฮัลโหล ฮัลโหลเฮ้ย เอ ไอ เฮ้ยฮัลโหล เขาทำอะไรกันครับเนี่ย <laughs> อะไรวะทำไม ทำไมรถงอเป็นตัวดุ้งอย่างเงี้ย มึงชนกันเองเหรอ โอ้เละเทะมากครับ แล้วคนขับมอเตอร์ไซค์กูอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะท่านผู้ชมครับมันเกิดวินาศกรรมอะไรขึ้นครับเนี่ย <laughs> มันนอนอะไรตรงนี้เนี่ยพี่ อ๋ออ่ะ ผมอยากรู้ถ้าถ้าบอทมันขับอ่ะมันจะขับยังไง มันจะขับไปโชว์ผมอันนี้นี่ผมไม่ได้ control นะแต่ผมอยากเห็นมอเตอร์ไซค์มันขับโอ้โห เอ ไอ มึงขับฉลาดมาก <laughs> มึงขับเข้าป่ามึงบ้าปะเนี่ยโอ้ยใช้ เอ ไอ ขับโคตรหลอนนะ อ่าฮะรอบนี้เป็นรถจิ๊บ drag นะครับผมผมบอกเลยว่าคันนี้จี๊ดมากนะท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมอาจจะยังไม่ค่อยผมไม่ได้เห็นผมเห็นขับใช่ไหมฮะแต่จริงๆผมอยากจะบอกท่านผู้ชมว่าคันนี้เป็นถือว่า double จี๊ดนะฮะความจริงแล้วผมจะสามารถใส่เทอร์โบได้แต่ผมไม่ใส่นะฮะเดี๋ยวไล่ไปทีละคันครับเริ่มจากรถจิ๊บคันนี้ก่อนโอ้โหเลยนะฮะ ออกตัวถ้าแบบว่ากดเต็ม max อ่ะมันจะหน้ายงอ่ะต้องค่อยๆกด ไปครับผม เอาละ ความเร็วน่าจะถึงสามร้อยได้นะฮะ โอเค โอ้โหสองร้อยหกสิบมาต้องมา เฮ้ยสองร้อยห้าสิบเองเว้ย ตุ๊ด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 เอา ผ่านฉลุยอะ เฮ้ยเลี้ยวดิเลี้ยวดิเลี้ยวดิโอ้โหมันหักเลี้ยวไม่ออก ก็บอกว่าเสียบข้างไป <laughs> แดกซิ่งทางตรงของเราบอกเลยคันนี้ซุปเปอร์จีนนะฮะ ไม่มีใครจี๊ดกว่าพี่แกอีกแล้วฮะ ไปครับผม บางด้วยเร็วด้วยนะฮะโอ้โหควันออกแล้วเว้ย ควันออกแล้วเว้ย โอ้โห ไปฮะ <laughs> มองภาพไม่ทันเลยฮะถ้าไม่กด slow บอกเลยว่ามองไม่ทันนะฮะ สุดยอดเฮ้รถสีชมพูโอ้โหเป็นรถที่แต่งได้แบบ นี่ช่างที่ไหนแต่งให้มึงเนี่ย <laughs> ฝากระโปรงฝากระโปรงอ้าวคันนี้ติดโทโบด้วยนะพี่ชมฮะ บอกเลยว่าเร็ว เร็วไม่แพ้ใครแน่นอน ไปแล้วฮะโอ้โหกดทีความเร็วสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยอ้า เอ้ยเอ้ยอันนี้ไม่ถึงหลุมแต่ลงบ่อไอ้ลงทะเลไปก่อนนะ อ อะไรกันครับเนี่ยรถสุดโป่งของผมกันนะผู้ชมฮะจะรถกล่อง โอ้ ล้อนี่คือแบบแดกทางตรงเลยนะ มารอดไม่รอดเดี๋ยวมาดูกันนะ มีคนขับด้วยเป็นไง ความเร็วตอนนี้น่าจะแตะสองร้อยได้หรือเปล่า เอานะฮะ โอ้ โห เครื่องค่อยๆขึ้นฮะ โอ้กว่าจะขึ้นได้ สองร้อยถึงหรือเปล่าก่อนถึงหลุมถึงหลุมแล้วข้างหน้าลี่หลุมแล้วฮะ เดี๋ยวมีซ่ารถจอดฝาง ก็ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ไอ้ แค่ล้อหลุดและชนรถแดงอีกทีหนึ่งอุ้ย slow motion อย่างสวยอะอือ โอ้ โห โอ้โอ้โหโอ้โห แม่ ตานี้ตัวยังเกาะเบาะแน่นอยู่นะครับ ท่านผู้ชมรู้ไหมว่ารถคันนี้มันมีไว้ทำอะไรนะครับผมก็ลงมามั่วตัวหมดเลยแต่ดูจากทรงเหมือนจะใช้ในงานการเกษตรยังไงไม่รู้นะฮะ เอาละขอลองหน่อยแล้วกัน ผมน่าจะเหมาะวิ่งในในนาในไร่มากกว่าฮะโอ้โห ชาติไหนมันจะวิ่งถึงวะเนี่ย ความเร็วแค่นี้ โอ้โห อย่างช้าเลยฮะท่านผู้ชมว่าชาตินี้มันจะถึงไหมเนี่ยความเร็วสี่สิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง <laughs> นี่ผมมาทำไมครับเนี่ย ฮัลโหล บอกเลยครับรอบนี้ไม่ต้อง slow นะฮะเพราะรถมัน slow อยู่แล้ว เอาละเว้ยไหนที่สุดเราก็ขับมาถึงหลุมแล้วครับผม <laughs> กว่าจะขับมาถึงได้ใช้เวลาต้องนานผมบอกเลยว่าฉากนี้ไม่ต้องกด slow motion นะฮะเพราะมัน slow ในตัวอยู่แล้วนะฮะ เอาละครับผมสาม สอง หนึ่งข้ามหลุมหรือไม่ เอะ <laughs> โคตรเน่าเลยรถอะไรวะเนี่ย บอกเลยรอบนี้ฮะรถตู้ซิ่งนะฮะล้อเหมือนจะเป็นคล้ายๆล้อ drag ด้วยแต่ก็ไม่น่าใช่ฮะ แต่บอกเลยเป็นรถตู้ที่เร็วที่สุดฮะเพราะมีเทอร์โบด้วย เอาแล้วนะ ไปฮะ ใส่แล้วครับผม จังหวะนี้โอ้โหสี่ร้อย โอ้โห อ้าว <laughs> ข้ามหลุมไปเฉยๆเลยฮะโอ้แล้วภาพตัดอีกทีนึงคือชนแล้ว เร็วจัดนี่ท่านผู้ชมฮะรถนี้บอกเลยว่า top drag ของเรานี่ตัวจี๊ดนะตัวจี๊ด โอ้โหรถใครแรงต้องดูคันนี้นะท่านผู้ชมฮะ สายทางตรงอ้าวเครื่องพังแล้วฮะ ขับได้ไม่ทันอะไรเครื่องพังซะละ อ้าวท่านผู้ชมฮะ อยู่ดีมันก็หมดแรงออกมาหน้าตาเฉยแต่ก็เอ้า ข้ามได้ครึ่งหนึ่ง นี่ข้ามได้ครึ่งหนึ่งเดี๋ยวรอดูตอนเครื่องไม่พังแล้วกัน ให้ขับธรรมดาก่อนฮะไล่เครื่องไป ปกติฮะ ค่อยใส่กลางๆฮะ งั้นเดี๋ยวเครื่องดับก่อนเครื่องพังง่ายจังหวะนี้ฮะใส่เลยฮะ เอาละฮะ สายซิ่งทางตรงบอกเลยว่า โอ้สบายโอ้โหอย่างที่ผมบอกครับถ้าเครื่องไม่พังนี่คือวิ่งสบายฮะ วู้เอาละมาก็ข้ามมีประมาณนี้สำหรับหลุมใหญ่ที่มีน้ำอยู่ข้างล่างนะครับผมใครไม่ผ่านก็ตกน้ำไปนะฮะมีทั้งผ่านและก็ไม่ผ่านนะครับผมรอบนี้บอกเลยว่าไม่มีเบรกนะฮะใส่ยับตามที่ท่านผู้ชมขอเลยไม่เบรกนะฮะมีทั้งฉลับเลยบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปนะฮะคลิปหน้าอยากดูอะไรคอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปได้นะฮะแต่สำหรับ อี พี นี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับถ้าท่านผู้ชมคอมเมนต์มาแล้วมันติดคอมเมนต์ top comment เมื่อไหร่นะฮะแล้วผมก็ไปอ่านแล้วปรากฏว่ามันทำได้ผมจะมาทำให้ดูกันนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจกันด้วยครับที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ต้องไม่ลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดการรับเตือนคลิปใหม่ๆในครั้งหน้านะจ๊ะ